วัดท่าเสา ตั้งอยู่ที่เลขที่หนึ่ง หมู่ที่หนึ่ง ถนนเทศบาลสายสี่ ตำบลท่าเสา อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร เป็นวัดราษฎร์ นิกายมหานิกาย เจ้าอาวาส พระครูนิเทศสาครธรรม ศาลาอเนกประสงค์ ศาลาทำบุญสังฆทาน ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ วิหารหลวงปู่ อุโบสถ วัดท่าเสาสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ เคยเป็นวัดร้างเก่า ถูกทอดทิ้งมานานมาก อุโบสถหลังเก่าผุพัง สมัยพระครูอาทรธรรมนิเทศ เป็นเจ้าอาวาสได้บูรณะใหม่ พระประธานพระพุทธชินราชจำลอง สาเหตุที่ตั้งชื่อว่าวัดท่าเสา เป็นเพราะเคยเป็นสถานที่นำเสามาขึ้นสำหรับนำไปปลูกสร้างบ้านเรือน อุโบสถหลังใหม่ ยังไม่ได้ฝังลูกนิมิต ต้องรอทำการก่อน ศาลาการเปรียญ บูรณะสร้างใหม่ทั้งหลัง ในตำแหน่งเดิม วัดท่าเสาได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ด้านการศึกษามีโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกธรรมเปิดสอนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า โปรดติดตามวิดีโอครั้งต่อไปค่ะ